สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PV Center รีวิวเครื่องเขียนนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเทปลบคำผิดจากแบรนด์ Faster รุ่น proline+ ค่ะ เป็นเทปลบคำผิดรุ่นใหม่ของเขาเลยนะคะ ก็จะเป็นโทนสีพาสเทลน่ารักน่ารักแบบนี้เลย ด้ามกดใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ มีกริบยางรองจับถนัดมือด้วย ลบง่ายไม่สะดุดและที่สำคัญนะคะ เนื้อเทปญี่ปุ่นเรียบเนียนกับกระดาษ เทปกว้าง 5 มิลนะคะ ยาว 6 เมตร refill เปลี่ยนไส้ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดแล้วก็เปลี่ยนแบบนี้เลยนะคะ จะมีทั้งหมด 4 สีค่ะ นี่เลย สีม่วง สีชมพู สีเหลือง แล้วก็สีฟ้าค่ะ เดี๋ยวจะลองใช้งานให้ดูนะคะ นี่นะคะ เนื้อเทปเรียบเนียนกับกระดาษลบง่ายไม่มีสะดุดเลยค่ะ ถือว่าโอเคมากๆเลย ใครสนใจสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อทางช่องทางข้างล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ